สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งหนองปลาครับ อยู่ที่บ้านน้อยพัฒนาครับตำบลป่าแฝกอำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬครับ กำหนดลงวันที่สิบสอง มกราคมครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งลักษณะหนองนะครับเนาะ นะครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับลักษณะหนองครับพี่น้อง เป็นบ่อหมู่บ้านนะครับ เป็นบ่อหมู่บ้านบ่อสาธารณะ เนื้อที่อยู่ประมาณสามไร่ครับ ความลึกน้ำนี่จะอยู่ประมาณ สองเมตร ถึง สามเมตรครับ หรือว่าอาจจะตื้นจะลึกกว่านั้นก็ ยังบ่ทันได้รู้นะครับหรือว่า จริงๆแล้วมันลึกส่ำใดครับตรงกลางๆ ก็ รู้สึกว่าหลักก็ หลายแล้วครับ ครับหนองบ่ใหญ่ครับพี่น้อง หนองบ่ใหญ่ปานใดครับ แต่ว่าเพิ่นว่ามีการปล่อยปลาพร้อมครับ นี่ครับไปเบิ่งกันหลายๆมุมนะครับเนาะ ฮะ เอาสวัสดี เอฟ ซี จะด้วยล่ะ
สวัสดีจ้า พามาเบิ่งหนองปลาจ้า
นี่ครับ มาเบิ่งหนองปลาครับพี่น้อง รักกะหลายแล้วเนาะ
หลาย
ลงห่างพร้อม
เต็มแล้วล่ะ
นี่ครับพี่น้อง หลายแล้วครับรัก อืม สะดุ้งนี่เพิ่นจำกัดบ่ฮึ
จักเด้อ
มันรู้เนาะว่าจำกัดบ่
บ่รู้อะไร
แต่แน่ๆก็สิบศอกลงมาแล้ว จำกัด
สิบศอกสิบสองศอกหั้นล่ะ
สิบศอก นะครับ แต่ว่าบ่เห็นปลาบ่อนปานใด
ขึ้นอยู่เด็ด
อืม
มันเลาะฟัง
คือว่าปลาปล่อยมันบ่ค่อยบ่อนบ่ นะครับห่างก็หลายแล้วครับลักก็หลายแล้วล่ะ นะครับ เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นมี ลงหนองใกล้ๆกันนะครับเพิ่นขึ้นมาแล้วเพิ่นก็มาซักหลักไว้นี่โลด อืม ครับ นี่นะครับมาสอบถาม แม่เพิ่น เฮ็ดสวนอยู่นี่
ค่ะ
ผักก็งามเนาะ
งาม
ตัดขายแหน่บ่นี่
ฮ้วย จั่งหั้นปลงใหม่นี่
โอ้ผักกาดดอก
อื้อ
พุ่นน่ะ งามเนาะ
อื้อฮือ
เป็นตาลวกแซ่บแท้ <laughs>
ว่ามันโป่งใหม่นี่ทันได้งาม
ปงไม้บ่ทันได้ตัดฮอดรุ่นรุ่นสองบ่ครับนี่
เออรุ่นสอง
อืม งามจ้ะต้นใหญ่พร้อม ดินดี น้ำดี
อืมน้ำเอาอยู่กับนี้
<laughs> นะครับ
ใส่ได้อยู่ที่นี่เด้อ
อืม ใครอยู่ดอกใกล้น้ำ
อืม
เฮ็ดสวนก็ดีง่าย นะครับลักษณะหนองครับ โอ้แต่ฟังเป็นหญ้าอยู่ตัวนี่ฮะ ป่าเลาะฟังนี่ครับนี่
ขายเราฟังสิแล้ว
นี่ป่าอยู่เลาะฟังนี่ครับ
ทำสวนทั้งในทำสวนทั้งกลางมันก็เขาฟังฟัง
แม่นอยู่ อันน่ะปลาในนั่น โอ้น่ะปลาในแล่นอยู่นั่น
อืม
ปลาในทอง แล่นอยู่เลาะฟังนี่ นะครับลักษณะหนอง หนองสามไร่
ในป่าที่มัน
บัตรโต๊ะห้าร้อยบัตรฟังสามร้อยสั่นครับ
มีเงิน
เออนี่มันอยู่เลาะฟังนี่ป่านี่ขึ้นอยู่นี่ อยู่หมองหญ้านี่
เรื่องกันแน่
ผู้ใดมาจองหมองหญ้านี่ได้เปรียบได้หมู่ได้นี่ เอาตั้งมาตั้งหมองหญ้านี่เนาะพอเนาะ ได้รถเนี่ย ป่ามันอยู่นี่ครับ น้ำลึกบ่ครับ
ดูนี่มันว่างนี่มันเป็นเพียง หัวใจเพียง
เพียงนี้
ข้อ
เพียงเอิกเพียงข้อ
ว่างนี่ต้นนี้มัน
ทางหน้าพุ่นเด้ครับทางหน้าไฟ
ข้างหน้ามันสวมหัวอยู่
ท่วมหัวอยู่ วางสองเมตรห้าสิบสามเมตรได้บ่
สองเมตรสองเมตร
อืม
แต่แค่มันสูงไปทางคือแม่นนี่เลยแต่แค่มันสูงมัน
นี่ครับ เลาะเลาะ เลาะเลาะหันเนาะ
เลือกด้วยกัน
เลาะเลาะหันมันลึกเนาะเข้าไปอยู่หันหลาย ครับมอง มองไม้ได้หลายนะครับ น้ำลึก เลาะเลาะนี่น้ำตื้น น้ำตื้นก็มีปลาให้กันปลาไปทั่ว
ปีกายก็บ่ตายขึ้นหลายเลยปีปีเขาเจ้าว่า
<laughs>
งงง
เอาครับกำหนดลงวันที่สิบสองนะครับ
ร่างท่านผมก็บ่จังบ่จักว่า
อืมวันที่สิบสองมาเลยครับเด้อ ที่ว่างยังหลายครับ ครับ เอาเดี๋ยวจังพอกันครับวันที่สิบสอง ขอจบคลิปเท่านี้ก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับ